เพราะว่าดูสังเกตได้เลยนะ เพราะว่าถนนเนี่ยเขาจะทำเป็นคลื่นคลื่นตลอดเลย เตือนเตือนภัยจะเป็นเส้นสีขาวสีทางโค้งสวยงามมากเลย สวยสวยค่ะสวย สวยงามมากมากเลย ทางโค้งสวยงามมากเลย สวยสวยค่ะสวย สวยงามมากมากเลย เส้นทางนี้นะคะ เส้นทางปราจีนบุรีนะคะ อ่าสังเกตได้เลยนะคะว่าถนนหนทางเขาจะทำเป็นอ่า นี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่มาเส้นทางนี้เนาะไม่เคยเห็นครั้งแรกของสิรินาถเลย สวยงามมากๆอะไรอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังในการขับรถนะคะ มองวิวทิวทัศน์สวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆอ่านี่ก็คือแสดงเป็นครั้งแรกที่มาเส้นเส้นทางนี้นะคะอ่าเพื่อนๆหลายๆท่านน่าจะมาแล้วแหละนะน่าจะมาเส้นทางนี้แล้วแหละน่าตื่นใจมากๆเลยค่ะสำหรับอ่าอ่าสิรินาถนะคะที่นี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่มาเส้นทางนี้เนาะไม่เคยเห็นครั้งแรกของสิรินาถเลย สวยงามมากๆเป็นครั้งแรกที่มาเส้นเส้นทางนี้นะคะอ่าเพื่อนๆหลายๆท่านน่าจะมาแล้วแหละนะน่าจะมาเส้นทางนี้แล้วแหละเพราะว่าดูสังเกตได้เลยนะเพราะว่าถนนเนี่ยเขาจะทำเป็นคลื่นคลื่นตลอดเลยเตือนเตือนภัยจะเป็นเส้นสีขาวสีน่าจะเจอว่าเออ ธรรมชาติคือเขาสวยมากสวยงามมากนะคะ อ่าการเดินทางหรือว่าขับรถขับอะไรนี่ก็ต้องระมัดระวังสวยงามมากๆค่ะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ทางโค้งสวยงามมากเลยค่ะว่าตรงที่เราลงไปนี่คือจะสูงมากสามารถที่จะมองเห็นอ่าภูเขาด้านหน้าได้แบบว่าสวยงามจริงๆนะคะสวยงามมาก สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะอ่า คลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะครั้งแรกของสิรินาถที่มา สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะอ่า คลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะครั้งแรกของสิรินาถที่มานี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่มาเส้นทางนี้เนาะไม่เคยเห็นครั้งแรกของสิรินาถเลย สวยงามมากๆนะคะขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับชมคลิปของสิรินาถ ไว้ใจเจอกันคลิปหน้านะคะ อะไรอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังในการขับรถนะคะ มองวิวทิวทัศน์สวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆอ่านี่ก็คือแสดง อ่า สองข้างทางนะคะ เราก็ต้องขับรถช้าๆนะคะ อืม เส้นทางนี้จะ เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากนะคะ เขาก็เลยทำเป็นคลื่นถนนเพื่อให้รถวิ่งช้าๆนะคะ มองไปน่าจะเจอว่าเออ ธรรมชาติคือเขาสวยมาก สวยงามมากนะคะ อ่า การเดินทางหรือว่าขับรถขับอะไรนี่ก็ต้องระมัดระวัง ทางโค้งสวยงามมากเลย อืม สวยสวยค่ะ สวย สวยงามมากๆเลย อ่า สองข้างทางนะคะ เราก็ต้องขับรถช้าๆนะคะ อืม อะไรอย่างเงี้ย ต้องระมัดระวังในการขับรถนะคะ มองวิวทิวทัศน์สวยงามมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ อ่า นี่ก็คือแสดงนะคะ เดินทางมาทางนี้เห็นจะสังเกตได้เลยนะคะว่ารถเยอะมากๆนะ ส่วนมากจะเป็นรถบรรทุกนะคะ นะคะ เดินทางมาทางนี้เห็นจะสังเกตได้เลยนะคะว่ารถเยอะมากๆนะ ส่วนมากจะเป็นรถบรรทุกนะคะ นะคะ เดินทางมาทางนี้เห็นจะสังเกตได้เลยนะคะว่ารถเยอะมากๆนะ ส่วนมากจะเป็นรถบรรทุกนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ทางโค้งสวยงามมากเลยค่ะ อ่า สองข้างทางนะคะ เราก็ต้องขับรถช้าๆนะคะ อืม มองไปอ่าด้านหน้าเนี่ยจะเห็นเป็น อ่าผู้เห็นไหมคะ วิวข้างทางสองข้างทางจะสวยมากๆเลย อ่ามองไปด้านหน้าเนี่ยจะเห็นภูเขาที่แบบเขียวขจี อ่าตื่นตานะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่รับชมคลิปของสิรินาถ อ่า ไว้ใจเจอกันคลิปหน้านะคะ สวยงามมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ทางโค้งสวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ทางโค้งสวยงามมากเลยค่ะ อ่า เป็นคลื่นถนนนะคะ เพราะว่ามันเป็นทางลงเขานะคะ ชันมากเลย อ่ารถจะได้ไม่วิ่งเร็ว เพราะว่า เพราะว่าดูสังเกตได้เลยนะ เพราะว่าถนนเนี่ยเขาจะทำเป็นคลื่น คลื่นตลอดเลย เตือน เตือนภัยจะเป็นเส้นสีขาวสีเส้นทางนี้นะคะ เส้นทางปราจีนบุรีนะคะ อ่า สังเกตได้เลยนะคะ ว่าถนนหนทางเขาจะทำเป็น อ่า นะคะ เดินทางมาทางนี้เห็นจะสังเกตได้เลยนะคะว่ารถเยอะมากๆนะส่วนมากจะเป็นรถบรรทุกนะคะ ตื่นใจมากๆเลยค่ะสำหรับอ่าอ่าสิรินาถนะคะที่เพราะว่าดูสังเกตได้เลยนะเพราะว่าถนนเนี่ยเขาจะทำเป็นคลื่นคลื่นตลอดเลย เตือนเตือนภัยจะเป็นเส้นสีขาวสีอ่า เป็นคลื่นถนนนะคะเพราะว่ามันเป็นทางลงเขานะคะชันมากเลยอ่ารถจะได้ไม่วิ่งเร็วเพราะว่ามาเล่นกิจกรรมด้วยนะคะอ่าท้องฟ้าก็จะมีอ่าเมฆ เมฆครึ้มเป็นบางบางบางส่วนนะคะแต่ฝนก็ยังไม่ตกนะ อ่า สองข้างทางนะคะเราก็ต้องขับรถช้าๆนะคะ อืมเห็นไหมคะวิวข้างทางสองข้างทางจะสวยมากๆเลย อ่ามองไปด้านหน้าเนี่ยจะเห็นภูเขาที่แบบเขียวขจีอ่าตื่นตา สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะอ่า คลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะครั้งแรกของสิรินาถที่มาเพราะว่าดูสังเกตได้เลยนะเพราะว่าถนนเนี่ยเขาจะทำเป็นคลื่นคลื่นตลอดเลย เตือนเตือนภัยจะเป็นเส้นสีขาวสีเห็นไหมคะวิวข้างทางสองข้างทางจะสวยมากๆเลย อ่ามองไปด้านหน้าเนี่ยจะเห็นภูเขาที่แบบเขียวขจีอ่าตื่นตาเส้นทางนี้จะ เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากนะคะเขาก็เลยทำเป็นคลื่นถนนเพื่อให้รถวิ่งช้าๆนะคะมองไปมาเล่นกิจกรรมด้วยนะคะอ่าท้องฟ้าก็จะมีอ่าเมฆ เมฆครึ้มเป็นบางบางบางส่วนนะคะแต่ฝนก็ยังไม่ตกเขา อ่าตั้งตั้งงานอยู่ด้านหน้านะคะวันที่เรามาเนี่ยวันที่เราจะเดินทางกลับ อ่าสมุทรปราการเนี่ยก็จะมาเส้นทางนี้อ่า เป็นคลื่นถนนนะคะเพราะว่ามันเป็นทางลงเขานะคะชันมากเลยอ่ารถจะได้ไม่วิ่งเร็วเพราะว่าเขา อ่าตั้งตั้งงานอยู่ด้านหน้านะคะวันที่เรามาเนี่ยวันที่เราจะเดินทางกลับ อ่าสมุทรปราการเนี่ยก็จะมาเส้นทางนี้ค่ะมองเห็นภูเขาด้านหน้าเลยเขียวขจีเลยนะคะเพราะเป็นช่วงหน้าฝนด้วยอะไรอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังในการขับรถนะคะ มองวิวทิวทัศน์สวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆอ่านี่ก็คือแสดงนะคะ เดินทางมาทางนี้เห็นจะสังเกตได้เลยนะคะว่ารถเยอะมากๆนะส่วนมากจะเป็นรถบรรทุกนะคะเขา อ่าตั้งตั้งงานอยู่ด้านหน้านะคะ วันที่เรามาเนี่ยวันที่เราจะเดินทางกลับ อ่าสมุทรปราการเนี่ยก็จะมาเส้นทางนี้มาตื่นใจมากๆเลยค่ะสำหรับอ่าอ่าสิรินาถนะคะที่เหลืองใช่ไหมคะ อ่าเตือนให้ผู้ใช้ขับรถผู้ใช้รถใช้อ่าตื่นใจมากๆเลยค่ะสำหรับอ่าอ่าสิรินาถนะคะที่ว่าตรงที่เราลงไปนี่คือจะสูงมาก สามารถที่จะมองเห็นอ่าภูเขาด้านหน้าได้แบบว่าสวยงามจริงๆนะคะ สวยงามมาก สวยงามมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ทางโค้งสวยงามมากเลยค่ะ มองไปอ่าด้านหน้าเนี่ยจะเห็นเป็น อ่าภูนี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่มาเส้นทางนี้เนาะไม่เคยเห็นครั้งแรกของสิรินาถเลย สวยงามมากๆค่ะ เส้นทางนี้จะ เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากนะคะ เขาก็เลยทำเป็นคลื่นถนนเพื่อให้รถวิ่งช้าๆนะคะ มองไปสวยงามมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ทางโค้งสวยงามมากเลยค่ะ มองไป ด้านหน้าเนี่ยจะเห็นเป็น ผู้เป็นครั้งแรกที่มาเส้นเส้นทางนี้นะคะ เพื่อนๆหลายๆท่านน่าจะมาแล้วแหละนะ น่าจะมาเส้นทางนี้แล้วแหละตื่นใจ